สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่รายการเดินสายมูอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเดินสายมูคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาที่ช่อง RMUTP Live ที่นี่เลยนะคะวันนี้ค่ะเดินสายมูของเราจะพาคุณผู้ฟังที่ชื่นชอบในเรื่องของความเชื่อแล้วก็เรื่องราวของของขลังนะคะมาฝากกันวันนี้ค่ะฝนได้หยิบยกเรื่องของเครื่องรางเก้ามงคลนะคะที่เขาบอกกันเลยว่าเครื่องรางทั้งเก้าอย่างนี้เป็นสุดยอดเครื่องรางที่สายมูทุกท่านควรจะมีเอาไว้ติดตัวค่ะซึ่งเครื่องรางแต่ละอย่างที่บอกเอาไว้นะคะเขาบอกกันมาเลยว่าไม่ต้องผ่านการปลุกเสกนะคะซึ่งเครื่องรางทั้งเก้าอย่างนี้ก็จะมีพุทธคุณดีอยู่ในตัวอยู่แล้วโดยไม่ต้องผ่านการปลุกเสกเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเราพูดถึงชื่อของเครื่องรางของขลังแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นความเชื่อที่อยู่กับชาวไทยของเรามาอย่างช้านานแล้วนะคะโดยเครื่องรางของขลังนะคะก็จะเป็นของเกจิอาจารย์นะคะที่ได้รับการยอมรับแล้วก็เป็นที่กล่าวขานถึงเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยถ้าจะให้พูดถึงเรื่องนี้นะคะก็ต้องยกให้เครื่องรางเก้ามงคลค่ะที่บอกเลยว่ามีพุทธคุณอยู่รอบด้านเป็นที่เลื่องลือกันนะคะตั้งแต่โบราณยาวนานมาจนถึงปัจจุบันเลยทีเดียวตามโครงกรนะคะที่นักสะสมเครื่องรางของขลังรุ่นบุกเบิกเนี่ยได้กล่าวถึงเอาไว้นะคะเขาบอกว่า หมากดีที่วัดหนังทะเบี้ยขลังวัดนายโรงไม้ครูคู่วัดอินส่วนมีดบินวัดหนองโพ พิสมรวัดพวงมาลัยคลั่งเหลือร้ายวัดตโนดหลวงราหูคู่วัดศรีสะแหวนอัคระวัดหนองบัวลูกแร่ที่วัดไผ่ฤทธิ์เหลือร้ายหาใดปานเก้าสิ่งล้วนเป็นมงคลทั่วทุกคนควรค้นหาติดกายยามยาตราภัยมิกล้ามาแผ้วผ่านค่ะ สำหรับเครื่องรางทั้งเก้าอย่างนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นเครื่องรางมหามงคลนะคะแล้วก็ทรงคุณค่าที่หลายๆคนเนี่ยต้องมีคู่กายเอาไว้ค่ะแต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยหาไม่ครบทั้งเก้าอย่างนะคะแค่มีชิ้นใดชิ้นหนึ่งอยู่นะคะก็นับได้ว่าเป็นมงคลมากๆเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าการจะมาเป็นเครื่องรางของขลังทรงคุณค่าที่มีคนนิยมแล้วก็มีคนศรัทธามากเช่นนี้นะคะประวัติความเป็นมาของเขาก็เข้มข้นแล้วก็น่าสนใจมากเลยทีเดียววันนี้ค่ะฝนก็เลยจะพาไปรู้จักกับวัตถุมงคลทั้งเก้าชิ้นนี้กันนะคะว่ามีเรื่องราวความเป็นมายังไงคืออะไรกันบ้างแล้วก็มีพุทธคุณดียังไงกันนั่นเองค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็จะคือหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ พระภาวนาโกศลเถรหรือว่าหลวงปู่เอี่ยมนะคะ อดีตเจ้าอาวาสวัดหนังราชวรวิหาร เขตบางขุนเทียนกรุงเทพค่ะ ซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์ที่เป็นพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้านะคะ ทรงให้ความนับถือเป็นอย่างสูงเลย เดิมทีค่ะ ท่านเป็นพระอธิการธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ แต่ว่าท่านก็จะเป็นผู้ที่มีอภินิหารในพระเครื่องรางอยู่มากมายเลยจนกระทั่งเล่าลือไปถึงพระบรมมหาราชวังนั่นเองค่ะ ซึ่งหมากที่นำมาปลูกเสกนั้นนะคะ จะต้องมาจากต้นหมากที่ตายพลายค่ะ ซึ่งต้นหมากที่ตายพลายเนี่ย ความหมายก็คือหมายถึงว่าต้นไม้ที่เขายืนต้นตายทั้งๆที่ผืนดินนั้นเนี่ยก็สมบูรณ์ดี ไม่มีวี่แววของโรคภัยต่างๆเลย ซึ่งชิ้นส่วนของไม้เหล่านี้นะคะ ก็สามารถนำมาทำเป็นเครื่องรางของขลังได้โดยลูกหมากที่ว่านี้ค่ะ จะต้องมีลักษณะที่อ่อน ขนาดเล็กแบบพอเหมาะค่ะ ส่วนการจะขึ้นไปนั้นนะคะ ท่านก็จะสอนคาถาภาวนาให้ เมื่อได้ลูกหมากตายพลายมาแล้วนะคะ ก็จะเปิดจุกด้านบน คว้านเอาเนื้อหมากด้านในออกให้หมดค่ะ จากนั้นก็เอาเม็ดพระธาตุบรรจุไปด้านในแทนนะคะ เอาชันโรงใต้ดินมาอุดปิดทับด้านบนให้แน่น เพื่อป้องกันความชื้นแล้วก็แมลง แล้วก็ปลุกเสกกำกับด้วยพลังจิต จนลูกหมากนั้นนะคะ ลุกขึ้นตั้งเองได้ค่ะ จึงถอดจิตออก แล้วก็นำไปถักเชือกหุ้มอีกชั้นหนึ่ง ลงรักเคลือบผิว ทำห่วงด้านบนใช้สำหรับการคล้องคอ ซึ่งหมากทุยของท่านหลวงปู่เอี่ยมท่านนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องรางที่บรรดาเซียนพระทั้งวงการเนี่ย ต่างก็เสาะแสวงหากันมาครอบครองนะคะ ซึ่งอานุภาพของหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ก็คือเมื่อนำมาติดตัวก็จะช่วยป้องกันทางด้านของมหาอุดคงกระพันแคล้วคลาดนะคะ แล้วก็ยังช่วยป้องกันภูตผีปีศาจ เมื่อมีสิ่งนี้พยายามหมั่นปลุกเสกกำกับด้วยอาคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะคะว่านะโมพุทธายะอยู่เสมอๆด้วยนะคะ มาต่อกันที่เครื่องรางชิ้นต่อไปค่ะ ก็คือเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโรงค่ะ วัดนายโรงค่ะ ก็เป็นวัดอีกหนึ่งแห่งนะคะ ที่เก่าแก่มากๆเลย สร้างขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ตั้งอยู่ที่ ตำบลบางบำรุนะคะ ที่เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครนี้เองโดยมีหลวงปู่รอดค่ะ เป็นท่านเกจิอาจารย์ดังๆนะคะ ที่ใครๆก็ต่างให้ความเคารพนับถือกัน ในมวลหมู่ลูกศิษย์ลูกหานั้นนะคะ ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ท่านหลวงปู่ค่ะ ได้ไปศึกษากับหลวงปู่แขกแห่งวัดบางบำรุ ในด้านของวัตถุมงคลค่ะ ที่ท่านสร้างส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นเครื่องรางประเภทตะกรุด ผ้าประเจียด ผ้ายัน แล้วก็ที่สำคัญที่เป็นเครื่องรางหนึ่งในเก้าเครื่องรางมงคลนะคะ ก็คือเบี้ยแก้นั่นเองค่ะซึ่งกรรมวิธีในการสร้างเบี้ยแก้นะคะของหลวงปู่รอดเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องหามาก็คือตัวเบี้ยค่ะ ซึ่งตัวเบี้ยเนี่ยต้องผ่านการคัดสรรนะคะ ที่มีอาการครบ สาม สิบสอง ซึ่งก็คือถ้าหงายท้องเบี้ยจะพบว่าใต้ท้องเบี้ยจะมีร่องปากอยู่ค่ะ ซึ่งจะมีลักษณะเหมือนกับฟันซี่เล็กๆนะคะอยู่ นับให้ได้ข้างละ สิบหก ซี่ ซึ่งก็จะครบตามตำรา นอกจากนั้นแล้วนะคะ หลังเบี้ยจะต้องมีเส้นหน้าปัดตลอดวิ่งตัดผ่านจากหัวเบี้ยไปยังท้ายเบี้ยด้วย วัสดุที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะใช้บรรจุเข้าไปในเบี้ยก็คือปลอด จะเป็นโลหะเหลวสีขาวแวววาวนะคะ ที่มีความวิเศษในตัว หลวงปู่ท่านจะใช้เวลาในช่วงค่ำค่ะ ทำพิธีปลุกเสกลงอาคมที่ตัวปลอด จนกระทั่งเคลื่อนไหวไปมาได้ โดยเรียกปลอดให้ไหลไปบรรจุในตัวเบี้ย แล้วก็นำชันโรงที่ทำขึ้นมาเฉพาะนะคะ มาอุดเอาไว้ที่ปากท้องเบี้ย จากนั้นก็หุ้มด้วยตะกั่วอีกชั้นหนึ่ง เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าใครต้องการนำไปบูชา ก็จะให้พระในวัดช่วยกันถักเชือกปิดตัวเบี้ยให้ เพื่อความสะดวกในการพกติดตัวนั่นเองค่ะ สำหรับเบี้ยแก้ของหลวงปู่รอดนั้นนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่ครบทุกด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ป้องกันภัยอันตรายต่างๆ กันคุณไสย กันของต่ำที่ถูกคนทำใส่ อาราธนาทำน้ำมนต์ แก้ยาสั่ง หรือแม้แต่แก้ผีเข้านะคะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถบูชาติดตัว เพื่อขอพุทธคุณช่วยให้ร้ายกลายเป็นดี แคล้วคลาดแล้วก็คงกระพันอีกด้วยค่ะ ถัดมาที่ตะกรุดไม้ครูนะคะ หลวงปู่ภูวัดอินทร์ค่ะ พระครูธรรมานุกูลนะคะ เจ้าอาวาสวัดอินทรวิหารเขตพระนครกรุงเทพ ซึ่งก็เป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆกับราชมงคลพระนครของเรานี้เองค่ะ ท่านถือได้ว่าเป็นศิษย์เอกนะคะ ผู้ใกล้ชิดกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตค่ะ ที่ได้รับการถ่ายทอดเคล็ดลับวิชาอาคมมากมายเลยนะคะ ท่านมีเมตตาธรรมสูงอย่างรู้อนาคตและอดีต และถือธุดงค์เป็นกิจวัตรค่ะวัตถุมงคลที่ท่านมีชื่อเสียงนะคะ ก็คือไม้เท้าพ่อครู และพระพิมพ์สมเด็จต่างๆ ซึ่งมีพุทธคุณเปี่ยมล้น แล้วก็ได้รับความนิยมค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งกระบวนการในการสร้างวัตถุมงคลนะคะ ของหลวงปู่ภูจะต้องเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาเท่านั้นค่ะ ถึงจะเรียนสำเร็จได้ ซึ่งไม้เท้าพ่อครูนะคะ ก็เป็นวัตถุอาถรรพ์ ก่อนที่จะทำค่ะ ต้องมีการหาไม้ไผ่สีสุกที่ถูกฟ้าผ่าล้มนะคะ แล้วก็ปลายเนี่ยทอดยาวไปทางทิศตะวันออกทั้งกอ แล้วก็ต้องนั่งเฝ้าดูถึงเจ็ดวันค่ะ ถ้าหากว่ามีช้างโขลงมาพบกับกอไผ่สีสุก แล้วก็ข้ามกอไผ่ไปทั้งโขลง ถือได้ว่าเป็นนิมิตมหามงคล จึงจะใช้ได้ค่ะ ก่อนจะตัดไม้ไปนั้นนะคะ หลวงปู่ก็ต้องมีการประกอบพิธีพลีกรรม บอกกล่าวเทพพยดา พระอิศวรเจ้า เจ้าที่เจ้าทาง โดยขอตัดไม้ไผ่ลำ เอาส่วนปลายสามปล้องเท่านั้นค่ะ เมื่อได้ไม้ไผ่มาแล้วนะคะ ท่านก็จะนำไปจิ้มบนศพที่กล้าแข็ง ก็คือศพคนตายวันเสาร์ เผาวันอังคาร ให้ครบเจ็ดศพค่ะ ซึ่งใช้เวลาในการเดินธุดงค์ถึง สามสิบ ปีนะคะ ท่านจึงทำได้สำเร็จ จากนั้นท่านก็ได้นำไม้ท่อนนี้นะคะ มาผ่าให้เป็นเส้นเล็กๆ เรียกว่าตอก เอาไว้สำหรับลงพระนามที่ได้รับจากเบื้องบน แล้วก็อุดด้วยผงพุทธคุณ ซึ่งบางอันนะคะ ก็จะมีการบรรจุกระดูกแร้งลงไปด้วย อุดทับด้วยชันโรงใต้ดินค่ะ ตอกด้วยเล่มไม้ปิดเอาไว้ แล้วก็มีการลงอักขระทับอีกที เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ ในกระบวนการสร้างตะกรุดไม้ครูหลวงปู่ภูค่ะ ซึ่งไม้ครูนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นยอดไม้ครูที่จัดอยู่ในชุดเครื่องรางมงคลเก้าสถานแผ่นดินค่ะ ชี้ต้นตาย ชี้ปลายเป็น สามารถใช้ป้องกันตัวเมื่อยามคับขันได้ ป้องกันโจรผู้ร้าย คุณไสยแล้วก็ภูตผีปีศาจไม่กล้าที่จะกล้ำกลาย ซึ่งผู้ที่ถือครองนะคะ ต่างก็เห็นเป็นประจักษ์กันมาหนักต่อหนักแล้วทีเดียวค่ะ มาถึงสิ่งต่อไปกันบ้างดีกว่านะคะ ก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพค่ะ หลวงพ่อเดิมพุทธสโรนะคะ หรือว่าพระครูนิวาสธรรมขันธ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองโพ ตำบลหนองโพ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ท่านก็เป็นอีกพระเกจิอาจารย์ผู้แก่กล้าในไสยเวทอีกท่านหนึ่งที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ ท่านได้สร้างวัตถุมงคลค่ะ แล้วก็สร้างเครื่องรางของขลังเอาไว้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นพระรูปเหมือน เหรียญ หม้อน้ำมนต์ค่ะ เสื้อยัน แหวน แล้วก็มีมีดหมอด้วย ซึ่งมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็จะมีกรรมวิธีการสร้างที่พิถีพิถันในทุกขั้นตอนค่ะ ในยุคแรกนะคะ ก็จะมีการใช้ส่วนผสมของตะปูสังควานอน ตะปูลงผี เหล็กน้ำพีนะคะ นำมาหลอมรวมนะคะ แล้วก็ตีเป็นตัวมีด ซึ่งต่อมาในยุคหลังนะคะ ก็อาจจะใช้เพียงเหล็กกล้าแค่อย่างเดียวเท่านั้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้ฤทธิ์แห่งมัดเทพศาสตราลดน้อยลงเลยค่ะ ซึ่งหลังจากนำไปให้ช่างตีมีดทำใบมีด ทำด้ามแล้วก็ฝากแล้วนะคะ รวมไปถึงทำที่รัดปลอกมีดเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการนำมาประกอบที่วัดหนองโพ โดยหลวงพ่อเดิมค่ะ ก็จะทำผงอัฐิเจ ที่ผสมเกศาของท่านที่ปลงไว้ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำค่ะ แล้วก็นำแผ่นตะกรุดที่ลงอักขระทำจากเงินทองแล้วก็นาคบรรจุลงไปในด้ามมีดนะคะ อุดด้วยคลั่งจนแน่นค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำไปปลุกเสกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นนะคะเรียกได้ว่าดีในทุกเรื่องเลย อย่างเช่นเป็นมหาอุดอยู่ยงคงกระพันค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันอสุรพิษเขี้ยวงา ป้องกันคุณไสย การกระทำย่ำยี ป้องกันพูดผีปีศาจร้าย รวมถึงเสริมบารมีเป็นมหามงคลแก่ผู้ที่มีเอาไว้บูชาด้วย วิธีอาราธนามีดหมอนะคะ เวลาที่เราจะไปไหนมาไหน ก็ให้ระลึกถึงหลวงพ่อเดิม แล้วพูดว่าพระพุทธทางรักษา พระธรรมังรักษา พระสังฆังรักษา ศัตรูมาพีทาวินาศสันติ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ส่วนข้อห้ามประจำมีดหมอนั้นก็คือ ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตค่ะ นอกจากจะป้องกันตัวเท่านั้น แล้วก็ห้ามนำมีดของท่านไปใช้ในทางที่ผิด ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าให้สตรีที่มีรอบเดือน ถูกมีดหมอ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมของแท้นั้น เรียกได้ว่าหายากมากๆแล้วนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น สี่ เครื่องรางมงคลนะคะ ที่ฝนได้รวบรวมมาฝากกันในวันนี้ แต่ความจริงแล้วเราจะคุยกันถึงเครื่องราง เก้า มงคลนะคะ แต่ว่าเวลาวันนี้ไม่พอแล้วนะคะ ขอยกยอดไปเป็นสัปดาห์หน้าแล้วกันนะคะ สัปดาห์หน้าค่ะ เราจะมาพูดถึงกันอีก ห้า เครื่องรางมงคลนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางไทยที่ควรมีเอาไว้คู่กายค่ะ ซึ่งจะเป็นอะไรบ้างนั้นก็สามารถติดตามรับฟังกันได้ในครั้งหน้า วันนี้หมดเวลาสำหรับเดินสายมูแล้วนะคะ ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ